ขายบ้านเดี่ยวหมู่บ้านฟลอร่าวิลล์เฟส7 ซ.4 ถนนสุวินทวงศ์38 เข้าทางถนนฉลองกรุง 53 ได้ พื้นที่ 51.8 ตารางวาต่อเติมตัวบ้านขายถูกจริงๆ ไม่ได้โม้ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องรับแขก 1 ห้องอาหาร 1 ครัว 5 แอร์ จอดรถ 2 คัน บ้านตกแต่งต่อเติมพื้นที่เพิ่มเป็นมุมนั่งเล่นชั้น 2 หลังบ้าน ปูหญ้าเทียมสวนหน้าบ้าน พื้นชั้นล่างปูกระเบื้องใหม่ ครัว built-in ในบ้านเหล็กดัด ราวบันได ประตูรั้ว เป็นสแตนเลสทั้งหมด ประตูรั้วอัตโนมัติ ชั้นบน 2 ห้องนอน 1 มุมนั่งเล่นสามารถกั้นเป็น 3 ห้องนอนได้ สามารถเข้าทางถนนสุวินทวงศ์38 หรือเข้าทางถนนฉลองกรุง 53 เดินทางต่อไปลาดกระบัง ใกล้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ ตลาดหนองจอก ม.มหานคร บิ๊กซี โลตัสขายเพียงแค่ 2.39 ล้านเท่านั้น สนใจติดต่อคุณสา 0611596526